ถ้าเราเห็นแบบต่างจังหวัด
ค่ะ
บางพื้นที่ก็คือชั้น2จะเป็นไม้
อ่า
ชั้น1จะเป็นปูน
เหมือนถ้าเคยได้ยินนะอาจารย์เขาบอกว่าดีดบ้านหรือเปล่า
อันเนี้ย
เรียกอันนั้นว่าดีดบ้านไหมใช่ไหมดีดบ้านขึ้นมาแล้วก็มีการต่อเติมให้มันสูงเป็น2ชั้นอย่างนี้เนาะปะ
เนี่ย อ๋ออันนั้นก็แล้วแต่
เกี่ยวไหมอ่ะใช่ไหม
เข้าใจครับ
เออ
เพราะเหมือนกับว่าถ้าเหมือนรุ่นใหม่เจนใหม่มาเขาเหมือนกับต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีลูกมีหลานเราต้องการอยู่กับตากับยาย
ค่ะ
เราต้องการพื้นที่มากขึ้นก็คือก่อกำแพงแล้วก็ให้ชั้นหนึ่งอ่ะจากที่เป็นใต้ถุนยกสูงขึ้นที่เป็นพื้นที่โล่ง
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน
ก็ถือว่าถ้าเกิดมีพื้นที่บ้านใต้ถุนโล่งๆก็ไม่ได้มีผลอะไร
ถามว่ามีผลไหมบางฮวงจุ้ยไม่บังคับ
มีไหมคะ ค่ะ
ถามว่าตรงเนี้ยไม่แนะนำเลย
อ๋อเหรอ
เพราะหนึ่งฮวงจุ้ยไม่บังคับแล้วสองก็คือทำงานหาเงินเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็คือไม่เหลือเลย
โอ
เพราะว่าหนึ่งไม่มีตัวเก็บทรัพย์
้ แก้ยังไงดีคะ
ต้อง ก่อทึบก็คือต้องมีชั้นหนึ่ง
ต้องมีชั้นหนึ่ง
ง่ายๆคือตอนนี้เป็นบ้านลอยบ้านยกพื้น
อ๋อนึกออก
ตามศาสตร์ก็คือว่าเราจะเน้นชั้นหนึ่งฮวงจุ้ยนะฮะจะเน้นชั้นหนึ่ง
อ๋อ ค่ะอาจารย์บอกว่าจะได้100%ถูกไหมคะ
แล้วถ้า ใช่ครับแล้วถ้าตรงเนี้ยชั้นหนึ่งไม่มีห้องน้ำ
อืม
ก็คือทรัพย์ไม่มีตัวเก็บทรัพย์ เพราะห้องน้ำอยู่ชั้นสอง
อ้าวอาจารย์ออยเคยเห็นบ้านที่อยุธยานะคะเขายกสูงแบบเนี้ยข้างล่างคือโล่งโจ้งเลย
ครับ ครับ
แล้วมีห้องน้ำ
อ่า
อยู่ข้างหลังอันนี้ได้ไหม
เข้าใจครับ เก็บได้
เก็บได้อยู่
แต่เงินไม่รู้จะมาจากไหน
โอ้ไม่มีชั้นหนึ่ง
ก็คือเหมือนมีกระเป๋าตังค์แต่ว่าเราไม่มีงานทำง่ายๆก็คือเหมือนกับว่ามันต้องปิดทึบแล้วก็มีทางเข้าแค่ทางเดียว
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ
ก็หมายถึงอย่างเงี้ยเปิดโล่งเลยสี่ทิศ
โอ้เนาะจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่านะคะยังไงก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มีชั้นล่างนะอย่างที่อาจารย์บอกเปิดพื้นที่โล่งเนี่ยตามฮวงจุ้ยแล้วอ่ะจริงๆมันก็ได้แหละแต่มันก็ได้ในรูปแบบที่คุณยังมีอยู่นะเท้าทางที่ดีแล้วเนี่ยก็ปิดซะเพื่อที่จะให้มีเงินมีโชคมีลาภมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจารย์ยึดถือว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นชั้นที่
ครับ ครับ
ได้100% เต็ม
ใช่ 100%ครับ
นะคะมีคำถามต่อค่ะนะคะบันไดตรงกับห้องน้ำได้ไหมคะคุณสมคิด
อันนี้ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหานะคะคุณนัทค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มีห้องน้ำกลางบ้านแก้ยังไงดีคะอยู่ทาวน์เฮาส์ย้ายห้องน้ำไปด้านหลังไม่ได้ค่ะไม่มีพื้นที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ห้องน้ำอยู่กลางบ้านตรงเนี้ยมันเป็นข้อที่แก้ไม่ได้
อืม
ถ้าฟังจากข้อมูลนะครับเพราะหนึ่งไม่มีพื้นที่แหละ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วอ่ะเราจะสามารถย้ายห้องน้ำไปอยู่ด้านหลังได้ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์โดยปกตินะครับที่ไปเห็นมาเป็นหลายๆเคสเพราะหนึ่งส่วนใหญ่มีพื้นที่ด้านหลังเพื่อต้องการให้ต่อเติมอย่างน้อยคือมีประมาณ4เมตร
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เห็นอยู่ครับเพราะว่าแล้วก็เราต่อเติมได้อีก2เมตรก็คือพื้นที่จำกัดทางกฎหมายพอดีหรือไม่ก็เราต่อแบบไม่มีทางออกไปด้านหลังไปเลยได้
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่บอกว่า
อืม
ทำห้องน้ำไม่ได้เนี่ยต้องไปดูสถานที่จริงเพราะว่ามุมมองของตัวลูกบ้านกับ
อืม ค่ะ
มุมมองของนี่ที่มองข้อมูลที่ไปเจอมาหลายๆเคส
อ่า
สามารถแก้ได้
อ่านะคะ
แต่ในกรณีที่แก้ไม่ได้เลยถามว่าผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเราจะทำอย่างอื่นเสริมก็คือถ้าต้องการต่อเติมต่อเติมด้านหน้า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าในกรณีถ้าห้องน้ำอยู่กลางบ้านเราต้องการจะต่อเติมด้านหลังไม่ได้คือต่อเติมด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าเป็นทางตันไปแล้วนะคะอย่างที่มาขอคำแนะนำ
ใช่ครับแต่ถ้าว่าต้องการไม่ต่อเติมล่ะมีทางอื่นหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็อาจจะทำตัวกักทรัพย์เพิ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ดีเท่าห้องน้ำไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ต่อเติมด้านหน้า
อ๋อ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลงลึกละเอียดมากๆนะคะถ้าเกิดว่ามาบอกกันอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะ
เราต้องดู
มันก็จะได้ไม่ละเอียดมันจะได้ไม่ถูกต้อง
รายละเอียด ยิบย่อยใช่ครับ
100% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะติดต่อเข้ามาได้นะคะมาพูดคุยกันนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 098-262-4655 นะคะเชิญอาจารย์กันไปสำรวจดูพื้นที่บ้านนะคะว่ามีการปรับแก้ยังไงแล้วก็มีการต่อเติมมีการเสริมอะไรเข้าไปแทนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยห้องน้ำอยู่อย่างเงี้ยปรับแก้ไม่ได้อะไรยังไงแล้วเราจะต้องเสริมแบบไหนเพื่อทำให้เราได้รับโชคได้รับลาภเหมือนคนอื่นเขาที่มีฮวงจุ้ยที่ดีๆบ้างนะคะ